ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับในช่วงนี้เราได้เข้ามาสู่ในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่งเป็น สิบวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เจาะจงไว้เลยนะครับว่าเป็นสิบวันที่มีความประเสริฐอย่างมากมาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามามินอายามินอันอามัลุศศอลิฮุฟีฮินนะอะฮับบุอิลัลลอฮิ มินฮาซิฮิลอายามนบีได้บอกว่าไม่มี วันใดที่อามันจะเป็นที่รักณองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาก ไปกว่าสิบวันของเดือนซุลฮิจญะห์ บรรดาซอฮาบะห์ได้ถามท่านนบีว่า วะกอลูยารอซูลุลลอฮ์ วะลันญิฮาดุฟีซาบิลิลละห์ ถึงแม้การไปทำญิฮาด ออกไปทำสงครามกันนั้นหรือ นบีบอกว่าวะลันญิฮาดุฟีซาบิลิลละห์ แม้กระทั่งการไปทำสงครามก็ตามแต่การงานสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย ดีที่สุด ยกเว้นนบีบอกว่าอิลลา ยกเว้นบุคคลซึ่งที่ ออกไปทำสงครามด้วยกับตัวของเขาและทรัพย์สินของเขาแล้วก็เขาไม่ได้กลับมาแปลว่าเขาเสียชีวิตในสงครามนั่นแหละ เป็นบุคคลซึ่งที่อามันดีมากกว่าสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึง บอกว่า เป็นอามันที่ดีที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถทำอามัลอิบาดะห์ทุกอย่างได้ทั้งหมดเลย ละหมาดได้ ถือศีลอดได้ แล้วก็ จ่ายซะกาตทำซอดาเกาะห์ได้และประการที่สำคัญก็คือเราสามารถทำฮัจญ์ได้ ในเดือนอื่นเราไม่สามารถทำฮัจญีได้ ในเดือนอื่นเราไม่สามารถทำกุรบานได้ กุรบานจำกัดเฉพาะเจาะจงในเดือนซุลฮิจญะห์เท่านั้น และใน สิบวันแรกเดือนซุลฮิจญะห์พี่น้อง มีอีกวันหนึ่งที่ท่านนบีเจาะจงอย่างชัดเจนนบีบอกว่าการถือศีลอด ในวันอาราฟะห์นบีหวังว่าองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้ในความผิดที่ผ่านมาและความผิดในปีถัดไปแปลว่าการถือศีลอดในสิบวันในวันที่เก้าวันอาราฟะห์เนี่ย เราจะได้ลบล้างผลบุญถึงสองปีด้วยกันพี่น้อง และอามันอิบาดะห์ที่เป็นอามันที่ซอและห์ในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย ที่เรา ส่วนใหญ่จะพลาดเลยก็คือการที่เรากล่าว ตักบีร อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมนะครับ เรา ต้องกล่าวตักบีรให้ก้องไปเลยนะครับ แล้วก็ เป็นสิบวันแรกที่อัลลอฮ์ได้กำหนดว่าเป็นวันเวลาที่มีความ สำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้น อยากจะฝากกับบรรดาพี่น้องว่า ในเมื่อเรามาอยู่ในสิบวันของเดือนซุลฮิจญะฮ์เป็นวันที่อัลลอฮ์ให้ความประเสริฐกับมันเนี่ย เราต้องฉบฉวยทำอามัลอิบาดะห์ ให้มากที่สุดนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air